ประดู่คู่บ้าน ตำนานปักอ่างทอง เมืองสองวัฒนธรรม เลิศล้ำดงตะเคียน ทุเรียนหรอยจังฮู้ ที่นี่ ตำบลท่าประดู่ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาได้คัดเลือกตำบลท่าประดู่ เป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำบลท่าประดู่แบ่งพื้นที่ปกครองออกเป็น เก้า หมู่บ้าน มีประชากรอาศัยอยู่จำนวนทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คน แยกเป็นชาย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง คน หญิง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง คน ประชากรส่วนใหญ่ในตำบลท่าประดู่ นับถือศาสนาพุทธ ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ศาสนาอิสลาม ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด และศาสนาคริสต์ ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสาม จากข้อมูลจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลักษณะภูมิประเทศ สภาพพื้นที่ตำบลเป็นพื้นที่ราบเรียบถึงพื้นที่ลาดชันมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งออกเป็น สาม ลักษณะดังนี้ หนึ่ง พื้นที่ราบกระจายอยู่บริเวณตอนกลาง ลาดลงสู่ทิศตะวันตกและทิศเหนือของตำบล สอง พื้นที่รุกคลื่นดอนราดเล็กน้อยถึงรุกคลื่นดอนราดอยู่บริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของตำบล เป็นพื้นที่เพียงเล็กน้อย สาม พื้นที่ลาดชันมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ทางทิศตะวันออกของตำบล สภาพภูมิอากาศมีสองฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน ลักษณะของดินในพื้นที่เป็นดินร่วน ดินเหนียว ดินราบ เหมาะแก่การเพาะปลูกและทำการเกษตร มีแหล่งน้ำธรรมชาติไหลผ่าน ได้แก่ คลองนาทวี ลำห้วย สระเก็บน้ำ ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ สามสิบหกจุดเก้าแปด ประกอบอาชีพทำสวน ได้แก่ ปลูกยางพารา สวนผลไม้ เช่น เงาะ มังคุด ทุเรียน ลองกอง ที่เหลือประกอบอาชีพรับจ้างและค้าขาย ในการขับเคลื่อนงานสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลท่าประดู่ โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลท่าประดู่ โดยมีการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูล จปฐ ข้อมูล กชช สองค แผนพัฒนาตำบล มีความสัมพันธ์กันอย่างไร และสามารถนำข้อมูลต่างๆไปใช้ประโยชน์ในการขับเคลื่อน โดยใช้โปรแกรม ซี ไอ เอ มาเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งในการดำเนินงานกระบวนการสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด อำเภอ ได้ลงพื้นที่ร่วมกับประชาชนในหมู่บ้าน โดยได้ทำการปักหมุดสถานที่สำคัญในหมู่บ้าน การทำแผนที่หมู่บ้าน รวมถึงการทำกิจกรรมภายในหมู่บ้าน ว่าภายในหมู่บ้านนั้นมีกิจกรรมใดเกิดขึ้นบ้าง เพื่อให้หมู่บ้านได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง ผู้นำชุมชนสามารถนำข้อมูลที่ได้ทำไว้ไปวางแผนเพื่อพัฒนาหมู่บ้านให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากการใช้โปรแกรม ซี ไอ เอ มาเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูล การจัดลำดับความสำคัญ และการหาจำนวนร้อยละของประเด็นการพัฒนาทั้ง ห้า ด้าน จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลเปรียบเทียบคุณภาพชีวิตเชิงพื้นที่ ตำบลท่าประดู่ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด เก้า หมู่บ้าน เมื่อทำการเปรียบเทียบข้อมูลเชิงพื้นที่แล้ว พบปัญหาตามลำดับดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง การพัฒนาด้านอาชีพ จำนวน หก หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกเจ็ด ลำดับที่สอง การจัดการทุนชุมชน จำนวน สอง หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดสองสอง ลำดับที่สาม การบริหารจัดการชุมชน จำนวน หนึ่ง หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง จึงทำให้มีกิจกรรมสนับสนุนประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต โครงการสบู่สร้างอาชีพ เพื่อให้ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการมีอาชีพ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้ครัวเรือน เกิดองค์ความรู้การทำสบู่ไว้อุปโภคในครัวเรือน มีการจำหน่ายสร้างรายได้ และเกิดวัฒนธรรมการแบ่งปันในชุมชน ตำบลท่าประดู่ ประชาสัมพันธ์การดำเนินงาน กิจกรรม โครงการต่าง ๆ ผ่านช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ เช่น ป้ายประชาสัมพันธ์หน่วยงานราชการ ศาลาหมู่บ้าน กลุ่มไลน์ระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ เฟซบุ๊กหน่วยงานราชการ เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาทวี องค์การบริหารส่วนตำบลท่าประดู่ ศูนย์เรียนรู้ระดับตำบลท่าประดู่ เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาทวี เว็บไซต์องค์การบริหารส่วนตำบลท่าประดู่